สูตรลดกระชับสัดส่วนจากธรรมชาติ SlimSAFE สามารถเห็นผลลัพธ์ในทันที ด้วยกลไกการทำงานสองลักษณะ กลไกแรกของ SlimSAFE คือการทำให้เซลล์ไขมันใต้ผิวหนัง จัดเรียงตัวกันอย่างมีระเบียบมากขึ้น เมื่อ SlimSAFE ซึมผ่านผิวหนัง ลงสู่ชั้นไขมันใต้ผิวหนัง ที่มีเซลล์ไขมันจับกันเป็นกลุ่ม รวมทั้งของเหลวที่ถูกกักไว้ SlimSAFE จะทำงานทันที การนวดจะทำให้เซลล์ไขมันกระจายตัวออกจากกัน SlimSAFE จึงซึมเข้าสู่เซลล์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น จากทุกทิศทาง ในขณะเดียวกัน ของเหลวที่กักเก็บอยู่ระหว่างเซลล์ ก็จะระบายออกไป เซลล์ไขมันจึงจับเรียงกันอย่างมีระเบียบ และกระชับแน่นขึ้น ความหนาของชั้นไขมันลดลงชั่วคราวอย่างรวดเร็ว ในกลไกที่ 2 SlimSAFE จะช่วยลดขนาดของเซลล์ไขมันลง จากสภาวะปกติ สารจำพวกน้ำตาลจะถูกป้อนเข้าสู่ไมโตคอนเดรีย ซึ่งเปรียบเสมือนเตาเผาอาหารของเซลล์ ได้เร็วกว่าไขมัน แต่เมื่อมี SlimSAFE อยู่ในเซลล์ไขมัน SlimSAFE จะกระจายก้อนไขมันให้เป็นขนาดเล็กๆ แล้วช่วยป้อนไขมันขนาดเล็กเหล่านี้ เข้าสู่ไมโตคอนเดรีย ได้เร็วกว่าสารจำพวกน้ำตาล จึงเป็นการเร่งการเผาผลาญไขมันให้เป็นพลังงานได้อย่างรวดเร็ว เซลล์ไขมันจึงมีขนาดเล็กลง ชั้นไขมันใต้ผิวหนังบางลง สร้างความพึงพอใจให้ผู้ใช้ สามารถวัดผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลง จากสัดส่วนที่ลดลงได้ภายใน1 ชั่วโมง SlimSAFE เพียงทาผ้าเพรียว นวดครั้งเดียวเพรียวทันใจ มีไว้คู่กายเพรียวสบายตลอดกาล